โอ้โห เออ บะม่อนมันขนาดเลยวะ เดี๋ยวพี่จะเรามาแล้ว ปลาเน่า ปลาเน่า อู้ นี่ดิ ปลาผู้ใดเฮาก็จับเอาลงยัง <laughs> อู้ อย่าว่าลูกพี่ก็ขาดปนนะเว้ย เดี๋ยวมาดูทีเด็ดครับ เขตมีทีเด็ดด้วย ดูสิ ใส่อยู่มั้ง โอ้โห สวัสดีครับ วันนี้พามาลงแหพี่น้อง ใส่น้อคำเหลา ให้เราอยู่บ่ไกลเลยครับ ผู้หมานกะหมาน ผู้บ่หมานกะบ่หมานครับ พากันหว่านแต่เช้าตี 5 ครับ นิลครับ สิขึ้นมาเรื่อยๆ นะพี่น้องเอ้ย สะดุ้งครับ ตะเพียนครับ ตะเพียนน้อย มาบ่ทันเพิ่นลงครับ เพิ่นลงตั้งแต่บ่ทันมืด โอ้ ตั้งแต่บ่ทันแจ้งครับ <coughs> มาสายแล้วครับ ก็เลยไม่ทัน ก็เลยเก็บเอาบรรยากาศมาฝากนะครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งสรุปยอดผลประกอบการพ่อใหญ่เหลาสิได้หลายส่ำใดก็ถ้าเบิ่งขึ้นมาครับ เริ่มมีทยอยขึ้นมาแน่แล้วครับ เพราะว่าลงตั้งแต่เช้าแล้ว ลงตั้งแต่เช้ามืดนะครับ บ่ทันแจ้งดีว่าซั่น นำเลยว่าซั่น โอ้ พ่อใหญ่ถืกปลาน้อย นี่ครับ ปลานิลเยอะ ไซส์งามๆ นี่ ใหญ่แน่น้อยแน่นะ ไซส์โลกว่าก็เยอะอยู่ โอ้ โอ้ เบิ่งเจ้านี่แหม ไหนดูหน่อยสิ โอ้โห โอ้ อันนี้คนเดียวบ่ครับนี่
ครับ
แม่ง
มีคนเดียวหมด
แหนี่เยอะไหม อ๋อ อู้ อันนี้ต่อคนนั่นนี่ อู้ นี่ปลายังวะนี่ อันนี้ปลายังลูก
นวลจันทร์ครับ นวลจันทร์ครับ
อันนี้ลงแพบัตรเขาลงเท่าไหร่ 300 บ่
300 ครับ แพเรือ
300 แพเรือ 300 อู้
ข้าง 200 ข้าง 200
วันข้างคนได้ก็ได้เด้เนาะ
ครับ ได้
อันนี้แพ 300 ครับ นี่ครับ น้ำไม่ลึกนะทุกคน เดินลงไปนี่ ได้ถึงนู่นเลย นู่น เดินลงไปนะ อู้ โอ้ อู้ จั่นพี่น้อง จั่นโบราณ <coughs> โอ้ จั่นพี่น้อง จั่น หมู่เจ้าว่าในนี้มีปลาบ่ <laughs> โอ้ แบบใดวะนี่ โอ้ อึ๊บ โอ้ โอ้ บ่มีปลาเลย โอ้ ยังไงก็ถืกเว้ย แหนี่ แหสุดท้ายว่าดิ ได้ถืกจักตัว สองตัว สองตัว ไซส์นี้ประมาณ 3 ตัวโลนะตาเนาะ ประมาณ 3 ตัวโลนั่นนี่ ถูกสองตัวนั้นตัวหนึ่ง อันนั้นตัวเล็ก นี่ตัวใหญ่หน่อย เริ่มทยอยขึ้นมาแล้ว เอา เดี๋ยวมาดู ปลาสะดุ้งเขาหน่อยหมันไม่ได้ หมันอยู่ <laughs> ดูครับสะดุ้งครับสะดุ้ง มัดละ โอ้ โอ้ได้หลายอยู่ตัวนี่ สะดุ้งนี่ ปลาสดๆเลยนะนี่ อันนี้คือยกปุ๊บตักใส่ถุงตักใส่ถุงเลยปลามันไม่ค่อยช้ำเนี่ย ไหนของตาของตาติดแต่จอมเลยบ่ มาผมจับให้ เอออ่ะ โอ้ออกแล้วออกแล้ว ขึ้นแล้วครับ เอาเดี๋ยวเบิ่งป่าย่ายเนี่ย ยายยกสะดุ้งอย่างเดียวบ่ครับนี่ โอ้โหปลาแกได้ไปย่างหลายไหม โอ้ ได้เป็น10 โลนะตัวน้อยแน่ตัวใหญ่แน่นะได้ตัวใหญ่บ่ยาย โอ้ตัวใหญ่ก็ได้ครับ โอ้เก่งอู้ อู้มันโพเนาะ อู้นี่ปลาใหญ่ไหมปลายังนี่ปลากระโห้บ่
เอาใส่ไว้ในถุงก่อนตัวนึง
โอ้ปลากระโห้ก็ถือสะดุ้งกันเว้ย โอ้ โอ้ คัมมอนคัมมอน ทำไมไม่เอื้อนคำเหลามาด้วยล่ะ คือว่าคำเหลาคือว่าคำเหลาอ่ะ คำเหลาบ่ผ่านอู้บาม่อนมันนะวะ เบิ่งแต่เสือก็ฮู้ว่าเสือผู้ใดเนาะหันหลังมึงหันหลัง แต่เจ้าของ <laughs> ทีมงานบ่ผ่านบ่ผ่านว่าเจ้าก็บ่ดึงหูขึ้นมานะจะอยู่หาได้แต่งยังไง
ยังว่าก็หิวข้าวอยู่นี่แม่
<laughs> อู้บาม่อนแม่ คัมมอนคัมมอนอู้บาม่อนหมานขนาดเลยมื้อนี้
ผ่านบ่
อู้สุดจัดพี่น้อง โอ้โห บาม่อนหมานขนาดเลยวะ ก็ บามอนก็ไม่น่าจะขาด30 โลได้ปะ
ตัวไอ้น้องกรอบ
ใช่เปล่า ได้ปะนี่30-40 โล
น่าสิบ่หลุดดอก
บ่หลุด30-40 โลเนาะ40 โลไม่ขาดนะนี่บามอนนี่ ปลานิลไซโลเยอะอยู่นะทุกคน
นี่ไหมไอ้แม่นี่แม่ใส่มา
ปลานิลนะ
นี่ไหมเห็นบ่
ตัวนี้โลกว่า2 โลมั้ง2 โลมั้งเนาะ
ถุงปุ๋ย พ่อไปเช็คไว้หน่อย
ในนี่มีอยู่เบา
นี่
โอ้ในนี่ก็มีครับเอาท่านเบิด
ไม่ ไหนเรามาแล้ว
โอ้นี่อยู่เสียง ไปแล้ว ปลาเน่าปลาเน่า บ่ได้ยินดอกเนาะอยู่ไกลโพดเนาะ โอ้ คำเรานี่ จักสิมายามใดวะ
แต่รางวัลไม่มีแล้ววางของเนาะ
เดี๋ยวพี่จะเรามาแล้ว ปลาเน่าปลาเน่า อู้ บาวุธอู้ อุ้ยวุฒก็หวานมันเถอะวะ โอ้ ลูกน้องไม่เราหมานทุกคนมา บ่คือแต่ลูกพี่วะ เดี๋ยวขอยเบิ่งป่าลูกพี่ว่ามันพ่อได้ปนบ่นะ ฮะหรือมันขาดปนบ่ลูกพี่
ขาดปน
โอ้ขาดปน อู้นี่ดิป่าผู้ใดเฮาก็จับเอาลมยัง อู้อย่าว่าลูกพี่ว่าขาดปนนะเว้ย
ไหวเลย
อู้สูบะมอนอะไรน้องเจ้านี่ อู้ได้อยู่นี่โอ้อย่าสูบอย่าดูดตกเปียกน้ำเปียกน้ำในถุงปลาในถุงปลาเรียบร้อยอย่าดูดเกม
เอ้ยมึงหัวมึงไปซื้อกูไหมเลยมึง
โอ้ได้อยู่ไม่ใช่เหรอ
ผ่านเลยว่ะ
แต่ว่ากะยังบ่หมานคือเก่าไอ้บุตร พุ่นนะเชษได้ตัวใหญ่อ่ะ ได้อยู่ประมาณ2 โล
โอ้บอกคือแล้ว
พี่แกได้อยู่นี่
ไอ้เจ้ายกเอา
โอ้ย30 40 30แต่ว่าพ่อใหญ่เราที่ได้ต้มนึง
พ่อเอาตามนั้นเราเยอะหลายหลายขี้ข้านเฮ็ด
เอาทำนี่บ่
ขี้ข้านเฮ็ด
ขี้ข้านเฮ็ด อ้าว ไม่ละไม่แล้วครับทีมงานนะ ไม่มิงเจ้าหมาซะลูกพี่เคยว่า แม่นบ่ บ่ผ่านแม่นบ่
ตาขาวนี่ มาอยู่น้ำยายมิงก็ได้แน่นี่
แม่นบ่ โอ้ตำกันตำกัน ไปอยากถาเบิ้งปลาในเชษนะว่าตัวใหญ่ไหม
ก็จะไม่ได้เยอะกว่าจะมิ่ง
ไปให้เมียลำบาก
ไปกระดอกกระเดีย แต่ปลาจีนมันก็ตีมันที่บ้านมันก็ โอ้ยอย่าไปเตะถึงน้ำ ตี เพราะยันถึงน้ำนะ ยันถึงน้ำ เออ อาเชษได้สองตัวใหญ่ เคยได้หนึ่ง
อู้
เชษได้สอง
โอ้
อาจจะไม่ถึง 5 อาจจะประมาณ 7-8 โล
อันนี้ปลายังมีปลาจีนบ่ จักโลนี่ประมาณ 6
7 โล 8 โลบ่อยู่ดอก 6 มัน 7 โล
ประมาณ 7 โล
เก็บของ
ครับ มันประกาศเตือนมา เฮ้ย เอาไปรถเลยนะ ก็คือว่าเอารถมาใส่อยู่นี่วะ แกคนเดียวเลยนี่ 40-50 โลอยู่บ่นี่ ไหวบ่นี่ มาผมหิ้วครั้งหนึ่ง อู้ ได้อยู่
มันมีเหล็กหนาอยู่
โอ้ แกว่าแกถืกตัวใหญ่เด้ ประมาณ 10 โลได้ปะเนี่ย ปลาจีนบ่
ครับ ปลาจีนมา 10 โลนี่แหละ
ประมาณ 10 โล
ครับ มันขาด
ขาดเลย
ขาดสองผืนเลย ซ้อนกันสองผืน
ซ้อนสองยังขาดอีก
ครับ มันถืกไอ้ปลาตัวนี้ตัวหนึ่งนำนะ นี่
อันนี้ปลาหยังวะ
ปลาอีสบครับ
โอ้ ปลาอีสบ ขึ้นมาแล้วฮะ
โอ้ย จันตะเสียคำเมียแล้ว นี่ นี่
คนสุดท้ายของทีมงาน <laughs> เขาจนเมือบ้าน เขาจนเมือบ้านแล้วแม่
โอ้ย เขาเมือก่อนแม่
เดี๋ยวมาดูทีเด็ดครับ เขตมีทีเด็ดด้วย ดูสิ ใส่อยู่มั้ง นี่ครับ ปลาจีนครับ
ตัวเท่าน้องเลย
ตัวเท่าน้องเลย
ได้แล้วนะ
ได้สองตัวมาเจ็ด
ครับ
ตัวใหญ่นี่ ถึงว่า 10 โลนี่
ตรงไหนมา
สูสีอยู่นะ
สูสี ได้เอาไปสั่งอยู่บ่
บ่
บ่สั่ง เกือบ 10 โลนะนี่
ได้มีแต่ประมาณนั้นเลย
8 โล ประมาณ 8 โล 9 โลเนาะ ประมาณ 8-9 โลครับ โอ้ ปลานิลไหม โอ้ อันนี้ปลากระโห้บ่
ตัวเดียว
พ่อไปเอาให้หน่อย
แม่เราก็ได้อยู่ พอได้กิน บ่มันซ้ำหมู่ดอก
โอ้ แต่เพิ่นกลับไว
แม่เราบ่มัน ซุ่มบาวมอน ซุ่มไอ้วุฒิ มันอยู่
มอนละได้หลาย
เออ กับพวกอีมิงยังก็ได้เบิดทุกคนอยู่ ขี้ไล่แม่นไม่เราล่ะ บ่ถืกทหารก็หมู่ไม่เรา หนีมาบ้านก่อนหมู่เลย <laughs> เริ่มบางแล้วครับตัวนี้ หายไปแล้ว เริ่มทยอยขึ้นแล้ว เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ